Littlezohoro สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปคำพยากรณ์นะคะของลัคนาราศีกันย์ประจำเดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ หรือผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะคะ ช่องนี้นะคะเราใช้เกณฑ์การแบ่งลัคนาราศี เกณฑ์การแบ่งราศีตามแบบโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะหากใครอยากทราบ detail นะคะ คุณสามารถ search ใน Google นะคะ หากใครอยากจะลองเช็คคร่าวๆนะคะ ที่สามารถเช็คได้นะคะที่ Facebook Page Littlezohoro นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ขอขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอขอบคุณทุก Like Subscribe แล้วก็แชร์นะคะ สำหรับในทุกๆช่องทางเนาะ Facebook Instagram แล้วก็ YouTube Littlezohoro แห่งนี้นะคะคลิปนี้นะคะเป็นการพยากรณ์โดยรวมนะคะ อยากจะให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ หากคุณมาฟังดวงด้วย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มาฟังแบบ มาฟังสบายๆนะ ไม่ต้องคิดอะไรนะคะ หากคุณฟังอย่างมีสติคุณจะสามารถนำไปปรับใช้การวางแผนให้กับชีวิตคุณนะ ในเดือนหน้า ได้เป็นไม่ไม่ไม่มากก็น้อยนะคะ คุณอาจจะเอาไปปรับใช้ได้ไม่มากก็น้อยเนาะขออภัยนะวันนี้อาจจะพูดตะกุกตะกัก เดี๋ยวเราขอไพ่สิบใบให้กับชาวลัคนาราศีกันย์ด้วยนะคะ ไพ่ที่ออกคำทำนายของเราในวันนี้ก็คือไพ่อาคนัมทารอตเห็นหลายๆท่านชื่นชอบนะ ในคลิป Pick a Deck ก็เลยเอามาทำเนาะอ่าฟังสบายๆเนาะมาดูไพ่ประจำตัวของคุณกันนะคะ ใบแรกก็คือไพ่ Eight of Swords นะหลายๆท่านน่าจะเจอกับเรื่องอึดอัดใจหรือรู้สึกว่าปัญหารุมเร้าน่าดูเลยใช่ไหมเอ่ยนะ คุณก็เลยรู้สึกว่าสถานการณ์มันบีบคั้น สถานการณ์มันไม่สามารถทำให้คุณขยับตัวได้เลยอ่ะ คุณจะขยับคุณก็มีความกลัวนะคะว่ามันจะไปสร้างปัญหาเพิ่มเติมหรือเปล่า แต่ใจเย็นๆตั้งสติไว้นะ ใบที่สองก็คือไพ่แฮงแมนนะคะไพ่แฮงแมนก็คือโดดเด่นในลักษณะของการใช้สัญชาตญาณ การใช้ญาณอย่างรู้ การที่คุณจะคุยกับตัวเองนะคะ ว่าจริงๆแล้วคุณจะหาทางออกได้อย่างไร คุณจำเป็นจะต้องใช้เขาเรียกว่า sacrifice นะ อุทิศเวลาให้กับตัวเองเพื่อขบคิดหาทางออกให้กับตัวเองมากขึ้นนิดนึงเนาะ ไพ่ใบถัดมาคือไพ่พระนะคะ มาสาย spiritual อีกแล้ว ไพ่พระก็คือว่าให้คุณดำเนินชีวิตไปตามกฎเกณฑ์ของสังคมนั่นแหละค่ะ ความดีที่คุณสั่งสมมาเนี่ย ก็จะเป็นตัวที่ช่วยเหลือคุณอย่างแน่นอนนะคะ เขาก็บอกว่าหากคุณเครียดนะคะ มันไม่ใช่ เขาเรียกว่าไงอะ การทำบุญหรือการทำดีคิดดี มันเป็นพื้นฐานของการทำให้ชีวิตดีนะ เขาก็มาบอกว่าขอให้คุณเนี่ย คิดดีทำดีพูดดีต่อไปนะคะ ไพ่ใบถัดมา The Moon The Moon มันเป็นไพ่ของอารมณ์ที่เซนซิทีฟ บางทีคุณอาจจะรู้สึก กลัว รู้สึกว่าปัญหามันรุมเร้า พอนานเข้านานเข้ามันก็ทำให้คุณแบบไม่แน่ใจ แต่มันเป็นไพ่ของ ของ Six Sense นะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้คนกันเนี่ย คนลัคนาราศีกันเนี่ย ค่อนข้างที่จะสามารถเชื่อเซนส์ของตัวเองได้หลายๆอย่าง ขอให้คุณเชื่อว่าเหตุการณ์แห่งความทุกข์ เหตุการณ์แห่งความที่เขาเรียกว่า เอ่อ คุณอาจจะรู้สึกว่าปัญหามันรุมเร้าใช่ไหม แต่ปัญหามันจะไม่ได้คงอยู่ตลอดไปนะคะ เพราะไพ่ The World มาไพ่พระมา ปัญหาจะไม่ได้คงอยู่ตลอดไปนะ เดี๋ยวสักวันมันก็จะผ่านไป เอาล่ะ ไพ่ใบถัดมาเป็นไพ่ หนึ่งดาบนะคะ คุณต้องใช้สติปัญญาให้มากนะ อย่างไรก็ตามเซนส์ที่คุณมี instinct สัญชาตญาณต่างๆที่คุณมีนะคะ มันจะทำให้คุณหาทางออกได้แน่นอน แต่คุณต้องใช้เวลากับมันนิดนึงเนาะ คือไพ่หนึ่งดาบเนี่ย คือมันจะต้องใช้เวลาคิดน่ะ คือคิด คิดเอง แล้วก็อาจจะใช้เวลากับมันมากกว่าปกตินิดนึง คุณอาจจะต้องโฟกัสมันมากๆ ทีละปัญหา ทีละปัญหา การคิดแบบ Hangman มันเป็นการคิดที่ การคิดทีละเรื่องนะ ทีละเรื่องสองเรื่อง แต่ว่าอย่าคิดหลายๆเรื่องพร้อมกัน แล้วคุณจะ take time กับมันน่ะ แล้วคุณจะหาคำตอบได้ ด้วยตัวเอง ไพ่ใบถัดมาคือไพ่ King of Pentacles นะคะ หลายๆคนน่าจะแบบเครียดเรื่องเงินใช่ไหม เรื่องความมั่นคงทางการงานใช่ไหม หลายๆท่านเนี่ย โดยเฉพาะคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะ คุณเครียดมากๆ คุณอาจจะรู้สึกว่าหนี้สินมันรุมเร้าในเดือนนี้เหลือเกิน คุณจะทำยังไงดี กลืนไม่เข้าคายไม่ออก มันอาจจะเป็น เขาเรียกว่าการหาเงินมาใช้หนี้ การเป็น เขาเรียกว่าอะไรดี เหมือนมีปัญหาคาราคาซังที่มันไม่ชัดเจน มันคลุมเครืออยู่เนิ่นนานแล้วอะ แล้วคุณไม่รู้จะหาทางออกอย่างไรนะ เขาบอกว่าใจเย็นๆนะ คุณคิด คุณคิดแล้วก็คุณหามุมสงบ แล้วก็ค่อยๆไต่ตอง ค่อยๆทบทวนนะคะ ค่อยๆทวนเอกสาร แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย คุณจะเจอช่องทางที่จะจัดการกับมันเอง เพราะไพ่ The World มันมา ไพ่ The World บอกว่ามันถึงเวลาแล้วนะที่ปัญหาพวกนี้มันจะจบลง นะ ปัญหาพวกนี้ที่คุณเศร้าที่คุณจะต้องคิดมาก ขอให้คุณคิดต่อไปอีกนิดนึง อีกไม่นานภายในเดือนกรกฎาคมนี้เขาบอกว่า The World มาแล้ว หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันจะถูกคลี่คลาย คุณจะคิดออกนะคะ คุณจะคิดออก คุณจะได้คำตอบที่มันเป็นรูปธรรมอย่างแท้จริง จากอะไรล่ะ ก็จากเซนส์ของคุณนั่นแหละ จากความสามารถของคุณนั่นแหละ คนกันน่ะ บางทีอ่ะคุณน่ะ เชื่อเหตุผลมากเกินไปนะคะ แต่เดือนนี้เขาบอกว่าคุณสามารถเชื่อสัญชาตญาณของคุณได้ ข่าวสารที่คุณรอคอย การไกล่เกลี่ย การอนุมัติ การแก้ปัญหาที่มันคาราคาซัง หรือการโต้แย้ง การไม่เข้าใจกันต่างๆ คุณจะได้รับคำตอบในเดือนนี้แน่นอนนะ เอาละไพ่เก้าถ้วยนะคะ เก้าถ้วยเนี่ยบ่งบอกถึงความสุขความพึงพอใจนะคะ ความอิ่มเอมในอารมณ์นะคะ แล้วก็เดือนนี้นะคะ บางทีคุณอาจจะต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์เข้ามาช่วยในการหาคำตอบการแก้ปัญหาชีวิตต่างๆ นี่ไงมันเป็นแปดดาบใช่ปะ ปัญหามันอยู่ตรงนี้ ใช้สมองก็ส่วนหนึ่งนะ แต่บางทีมันอาจจะต้องเป็นลักษณะของการใช้ความคิดสร้างสรรค์ บางทีคำตอบทางออกที่คุณพบอ่ะ มันจะไม่ใช่ในแบบเดิมๆที่คุณเคยใช้ มันจะต้องเป็นทางออกรูปแบบใหม่นะคะ นะ แล้วก็ไพ่สรุปค่อนข้างดีนะ ไพ่สรุปดีมากๆ คือไพ่เก้าเหรียญ เห็นไหม หากคุณกำลังเครียดเรื่องปัญหาการเงินการงานนะคะ มันจะถูกคลี่คลายได้ภายในเดือนนี้ ใจเย็นๆนะ อย่าเพิ่งเครียดมากจนเกินไป เพราะบางที The Moon มาเนี่ย คุณอาจจะคิดว่าเขาเรียกว่าอะไร คุณจะรู้สึกว่าทำไมชีวิตมันดูมัวมัว มันดูคลุมเครือ มันดูไม่มีทางออก จริงๆมันมีนะคะ มันมีทางออกนะ ทางออกคือทางเข้านั่นเอง เอาไม่ใช่นะคะ เอามาดู มาดูการงาน สำหรับคนที่ทำงานประจำและใครกำลังมองหางานใหม่ คุณมีโอกาสที่จะถูกเรียกสัมภาษณ์นะ คุณอย่าเพิ่งอึดอัดไปคนเดียวนะ ตอนนี้คุณเหมือนแบบ เนี่ย ถูกมัดตา มีดาบล้อมรอบนะคะ คุณอาจจะรู้สึกมืดมนไปหมดใจเย็นๆ อย่าพึ่ง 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 เขาเรียกว่าอะไรอะ ตื่นตระหนกมากเกินไปเนาะ คุณจะได้รับข่าวสารนะคะ บริษัทที่คุณรอคอยเนี่ยอาจจะเป็นบริษัทใหญ่ เป็นบริษัท global หรือเป็นการ เป็นงานที่ติดต่อประสานงานกับต่างประเทศหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้ ถ้างานของคุณเป็นลักษณะงานที่ต้องใช้ความคิดนะ เป็นงานที่ต้องใช้รายละเอียด ดีเทล ข้อมูลมากๆ การวางแผนอะไรแบบเนี้ย คุณมีโอกาสเหมือนกันที่คุณจะได้เรียกสัมภาษณ์ในงานนี้นะคะหากใครรอคอยผลการสัมภาษณ์งานเนี่ย คุณมีโอกาสจะได้เหมือนกันนะ ในเดือนนี้เขาจะส่งสัญญาณสัญญาณที่ดีให้กับคุณนะ แต่คุณรอนิดนึง ขอให้เชื่อมั่นในสัญชาตญาณตัวเอง หากคุณไปสัมภาษณ์กับเขาแล้วนะคะ หากเขาชอบคุณ คุณจะสัมผัสได้เนาะ ให้คุณเชื่อนะ ในสัญชาตญาณของตัวเองได้เลย แล้วก็สำหรับคนที่ทำกิจการประจำนะคะ โอ้ไม่ใช่ กิจการส่วนตัวสำหรับคนที่ทำงานฟรีแลนซ์ทำกิจการส่วนตัวการงานของคุณค่อนข้างเป็นไปได้ด้วยดีไหม งานที่มันโดดเด่นนะเนาะ มันก็มันเป็นงานติดต่อสื่อสารมากกว่านะคะ ที่มันโดดเด่น คือเรามองว่าสถานการณ์การทำงานของคุณยังคงประคับประคองไปได้อยู่ แต่อาจจะมีเรื่องอึดอัดใจมีปัญหาที่ติดขัดบ้างเหมือนกันในเดือนหน้า แต่ไม่อยากให้คิดมากนะ สุดท้ายอ่ะ คุณอ่ะ รู้ดีอยู่แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่คุณก็ แต่คุณก็อดทนนะ ขอให้อดทนต่อไปนะคะ เดือนนี้มันยังจัดการอะไรไม่ได้มากเนาะ ตอนนี้การแก้ไขปัญหาที่ดีที่สุดหากหากคุณไปคุยกับลูกค้าเราอยากให้คุณคุยอะไรให้มันชัดเจนนิดนึงนะคะ เพราะบางทีอะเดือนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณคุยกับลูกค้ายาก คุยกับลูกค้าแล้วไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ มันอาจจะทำให้คุณดีลงานได้ยากสำหรับลูกค้า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ ขอให้คุณใจเย็นๆแล้วคุยกับเขาดีๆนะคะ คุยกับเขาดีๆเนาะ เวลาคุยกันก็มีเอกสารอะไรให้มันชัดเจนเนาะ มีรายละเอียดอะไรให้มันชัดเจนนิดนึง หลังหลังจากนั้นเนี่ยนะคะ ผลลัพธ์มันก็จะเป็นไปตามที่ เราต้องการได้นะ ไม่มีปัญหาเพียงแต่มันจะยืดเยื้อ มันจะแบบลูกค้าอาจจะแบบเล้าหรือนิดนึงอะไรแบบนี้ นะ กิจการส่วนตัวนะคะ ก็ทำไปได้ด้วยดีนะ แต่คุณอาจจะรู้สึกว่าสภาพการเงินมันไม่ค่อย มันไม่ค่อยคล่องอย่างเท่าที่คุณอยากจะให้เป็น แต่ไม่เป็นไร ต้นเดือนมันอาจจะไม่ค่อยดีมากนะ แต่ปลายปลายเดือนมันจะดีเองนะคะ เรื่องการเงินสำหรับพนักงานประจำ อันเนี้ยจะต้องบอกว่าขอให้คุณบริหารเงินดีๆหน่อยเนาะ สำหรับใครที่ทำงานประจำนะคะ การเงินก็ยังคงเข้ามาประจำแหละ แต่มันมีรายจ่ายที่มันหลบซ่อนมันซ่อนเร้น ซึ่งคุณอาจจะมองไม่เห็นแล้วก็มันอันแพลนนะ ดังนั้นให้ให้เผื่อเงินสำรองไว้ด้วยนะคะ เดือนนี้ต้องรัดเข็มขัดให้มากๆนะ คุณอย่าคิดว่าเงินคุณเหลือแล้วคุณใช้อะไรก็ได้มันไม่ใช่นะ บางทีมันอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่มันเป็นอุบัติเหตุอะเขาเรียกว่ามันอันแพลนขึ้นมาแล้วอยู่ๆคุณจะต้องจ่าย เดี๋ยวมันจะช็อตเอานะคะ เพราะฉะนั้นก็รัดเข็มขัดหน่อยเนาะ ไม่งั้นจะมีโอกาสช็อตได้นะ สำหรับคนที่ทำกิจการประจำก็เช่นกันนะคะ วางแผนการเงินดีๆนะ บางทีคุณคิดว่าคุณจะเก็บเงินลูกค้าได้ แต่บางเจ้าก็อาจจะไม่ได้เต็ม เต็มจำนวนเท่าที่ เท่าที่เราคิดนะ นะคะ แต่ว่าคุณจะเก็บเงินได้ แต่ก็อาจจะแบบไม่ได้ได้ทุกเคสนะ คือทายว่าบางทีก็อาจจะต้องเผื่อใจไว้นิดนึง ประมาณนี้ หากใครคิดจะลงทุนนะคะ ยังไม่ได้แนะนำให้ลงทุนนะคะ ให้เก็บเงินสดไว้กับตัวก่อน แล้วรอดูสถานการณ์ไปก่อนดีกว่าเนาะ สำหรับเรื่องความรักแล้วก็ความสัมพันธ์นะคะ มาดูความรักกันบ้างดีกว่า ความรักสำหรับคนโสดนะคะ คนโสดทายว่ายังคงโสดต่อไป คนโสดยังมีการรอคอยการคิดถึงคนรักเก่าค่อนข้างเยอะ เหมือนคนที่ เหมือนคนที่เพิ่งคุยมาคนก่อนหน้านี้อะค่ะ ที่เดียวกับคุณล่าสุดเนี่ย เขาทำให้คุณรู้สึก รู้สึกฝังใจ รู้สึกว่ามันยังมีเยื่อใยอยู่ลึกๆ คุณรู้สึกผูกพันกับเขามากเนี่ย ผูกพันกับเขามากๆเลย เป็น The World ด้วย มีไพ่พาเข้ามาอีก มีไพ่ Judgment เข้ามาอีก คนที่คุณรู้สึกกับเขาอะ ในตอนเนี้ย ใน ณ ปัจจุบันเนี้ย มันมีโอกาสสูงมากที่ จริงๆมันเหมือนโซเมตอะนะ มันเป็นคนที่ย้อนกลับมาจากอดีตชาติ คุณค่อนข้างฝังใจแล้วรู้สึกว่าถูกผูก ผูกพันแล้วใจคุณอะยังผูกติดอยู่กับเขา มันก็เลยเนี่ยกอดเหรียญไว้เห็นป่ะ คุณยังคงเก็บเขาไว้ในจิตใจ คุณยังไม่พร้อมที่จะเปิดรับใคร เพราะคุณเชื่อว่า คุณรอคอยเขาคนนั้น และคุณเชื่อว่าลึกๆอ่ะ เขาจะกลับมาหาคุณ นะ ตอนนี้ถึงคุณจะอึดอัด คุณมีความสุขบ้างด้วยตัวเองในบางโมเมนต์ในตอนที่ไม่มีเขาอะคือคนโสดอะมันเหมือนไม่ได้โสดแท้ๆนะไพ่สิบใบเนี้ย หากคุณโสดแบบโสดสนิทไม่มีคนคุยก็ทายว่าคุณก็รอคอยพรหมลิขิตของคุณนะคะ คุณเชื่อว่าสักวันคุณจะเจอเขาแน่นอน คุณจะรอคอยได้อย่างสบายใจ เมื่อคุณคิดได้อย่างนี้แล้ว เมื่อถึงเวลามันก็มาเอง ประเภทที่สองนะคะ คนโสดแบบมีคนคุยหรือคนโสดที่ยังอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะคือไพ่ก็โดดเด่นเหมือนกันว่า คุณเชื่อว่าเขาอะเขาคนนั้นที่คุณเคยคุย คุณได้สัมผัส คุณได้เจอแล้วอะคุณจะรู้ได้เลยว่าเขาคนนี้มันมี something special คือแบบทำไมความรู้สึกมัน intense ทำไมความรู้สึกมันลึกซึ้งกับเขาคนนี้จังเลย คุณยังตัดใจจากเขาไม่ได้ คุณคิดถึงเขาจากห้วงลึกของจิตใจของคุณ ดูดิ ไพ่โหดมากเลย ดูไพ่นี่ไพ่คุณนะ แล้วคุณดูไพ่รอบๆตัวคุณ มันเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับ spiritual มันเป็นไพ่แห่ง เขาเรียกว่าการเวียนว่ายตายเกิดก็ย่อมได้นะ เป็นผลบุญและกรรมที่พวกคุณได้ทำด้วยกันมา เพราะฉะนั้นเขาคนนี้คนที่คุณรอคอยอ่ะ มันก็มีโอกาสที่จะเป็นคู่ของคุณได้สูงมากๆเลยทีเดียว เพราะว่าแต่มันอาจจะเป็นในลักษณะของคู่กรรมก็ได้ด้วยนะ อืม เพราะมันแปดดาบไง มีความทุกข์ทรมานในระหว่างการรอคอย มีความรู้สึกว่าไม่สามารถหลุดพ้นออกจากกันได้ เป็นความรู้สึกที่ เขาเรียกว่ามันเหมือนโชคชะตาดึงดูดพวกคุณเข้าหากันน่ะ นะ ด้วยกรรมสัมพันธ์ ประมาณนี้ แต่ไม่อยากพูดเรื่องนี้เยอะ เอาเป็นว่าคุณรอคอยเขาอยู่แล้วกันนะคะ ในเดือนนี้ คุณก็ไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้ใครหรอก แต่ถามว่าคุณมีคนใหม่เข้ามาไหมหรอ ก็มีคนนึงนะ นี่มีคนนึง มีคนนึง แต่คุณเลือกที่จะไม่สนใจเขามากกว่า <laughs> เอาล่ะ ก็มีคนที่เข้ามาแหละ แต่เพียงแต่ว่า ก็อาจจะมีแค่การคุยกัน การไปเจอหน้ากันกินข้าวกันแค่นั้นนะคะ แต่คุณแบบเว้นระยะห่างจากเขาคุณไม่ค่อยคุยกับเขาเท่าไหร่หรอก แล้วก็มีโอกาสสูงมากเหมือนกันที่มันจะเป็นรักออนไลน์หรือคนคุยออนไลน์ เป็นคนต่างชาติก็ได้เหมือนกัน หรืออาจจะเป็น เป็นเจ้าของกิจการก็ได้นะคะ แต่เป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็นผู้ใหญ่อะนะ เป็นผู้ใหญ่มี maturation มีวุฒิภาวะควบคุมอารมณ์ ควบคุมความคิดตัวเองได้ดีแล้ว มาดูคนมีคู่กันบ้าง ความรักของคนมีคู่นะคะ ทำไมมันรู้สึกมันแบบเป็นหน่วงๆยังไงไม่รู้นะ คนมีคู่เนี่ย อารมณ์ความรักของคนมีคู่นะคะ บางทีคุณก็จะเป็นอารมณ์แบบหน่วงๆนะ มันจะสุขมันก็สุขไม่เต็ม มันจะทุกข์มันก็ไม่เชิงว่าทุกข์ มันเป็นภาวะของความหงุดหงิดความกังวล คุณเองก็ไม่ได้ชอบตัวเองอะที่จะต้องมาตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ คุณไม่ได้ชอบที่จะเป็นฝ่ายจำยอมนะ แต่บางครั้งอะด้วยความรักอะคุณก็ยังไม่ได้คิดจะเลิกกับเขาหรอก คุณยังคงรักคงยังผูกพันเขาอยู่ แต่เหมือนกับคุณก็รู้สึกเหงา แม้แต่แม้ แม้แม้แต่ในสถานการณ์ที่คล้ายๆกับคุณมีเขาอยู่ข้างๆ แต่คุณก็ยังรู้สึกเหงา คุณกลับมองว่าบางครั้งการที่คุณแยกตัวออกมา แล้วอยู่คนเดียวอ่ะ คืออยู่บ้านเดียวกันนะ แต่คุณใช้เวลากับตัวเองอยู่เงียบๆคนเดียว บางครั้งมันมีความรู้สึกมากกว่า ทายว่าคนมีคู่นะคะ จริงๆความรักคุณยังดีอยู่ แต่เพียงแต่ภายในใจของคุณน่ะมันรู้สึกเหงา เพราะมันไม่ได้มีความโรแมนติกเลย มันเหมือนกับว่าพวกคุณสองคนอาจจะมีปัญหาเรื่องเรื่องการเงินเรื่องหนี้สินกันด้วยหรือเปล่า พวกคุณรอคอยคำตอบ อะไรจากกันหรือข้อตกลงอะไรจากกันหรือเปล่านะคะ มันก็ถามว่าจะได้คำตอบไหม คุณจะได้คำตอบแต่ในระหว่างที่รอคุณจะรู้สึก น่วงน่วง จะสุขก็สุขไม่เต็มนะ จะทุกข์ก็ไม่ใช่เท่าไหร่ เอาเป็นว่าภาวะอารมณ์ของคุณในเดือนนี้นะคะ มันค่อนข้างไม่นิ่ง แล้วก็ไม่ happy ไม่ค่อย positive สิ่งที่คุณควรทำนะ หากคุณแยกออกมาอยู่คนเดียวแล้วคุณมีความสุขมากกว่า ก็จงทำนะคะ จงไปใช้เวลากับธรรมชาติต้นไม้ใบหญ้า บ่อน้ำ ไปวิ่งในสวนสาธารณะหรืออะไรอย่างเงี้ยเนี่ย ไพ่น้ำมันก็ขึ้นเยอะเนาะ นะคะ ให้ออกไปสูดอากาศออกไปเดินเล่นสวนบ้างอะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นในเดือนนี้ แต่สำหรับแฟนคุณเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ คุณแค่รู้สึกว่ามันบางทีอ่ะ มันไม่จำเป็นต้องคุยกันหรือห่างกันพักนึงก็ได้ คุณอาจจะอยากมีโลกส่วนตัวหรือมีพื้นที่ส่วนตัวสักนิดหน่อยก็ได้นะคะ ทายว่าคนมีคู่นะ ก็ จะมีการใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้นเนาะ แต่ยังไม่ได้เลิกกันไม่ได้มีปัญหาอะไรกันในความสัมพันธ์นะคะ เนาะ เหมือนอยู่เงียบๆอ่ะ เหมือนอยู่เงียบๆต่างคนต่างอยู่เงียบๆมีการพูดคุยกันบ้างนะ แต่ก็อยู่กันด้วยความเข้าใจนะ โอเค เรื่องสุขภาพมีอะไรน่าเป็นห่วงไหม เรื่องสุขภาพให้ระวัง มันจะเป็นตระกูลไมเกรน ตระกูลอารมณ์ ตระกูลความเครียด ตระกูลที่ใช้ความคิดเยอะนะคะ โรคภัยไข้เจ็บที่เป็นโรคเรื้อรังรักษาไม่หาย ก็จะเป็นแนวๆนี้นะ หากคุณป่วยอยู่นะ คุณจะต้องประคับประคองรักษาการให้ดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าสุขภาพจิตคุณดีนะคะ คุณมีโอกาสที่จะหายเร็วขึ้นแน่นอน คุณจะได้เจอกับหมอที่ดีด้วยนะ เชื่อฟังแพทย์นะคะ ถ้าคุณอยากหายเร็ว แต่ตอนนี้ถ้าสมมุติว่า คนออฟฟิศ คนที่ทำงานประจำ คนที่ทำงานฟรีแลนซ์ระวังการพักผ่อนไม่เพียงพอ ระวังความเครียดนะคะ แล้วก็นาฬิกาชีวภาพของคุณอาจจะผิดพลาดได้ ดังนั้นกลับมาใช้เวลาตามปกติให้ดี วางแผนการพักผ่อนให้ดีนะคะ โอเค สำหรับ คำแนะนำของคนลัคนาราศีสิงห์เกือบลืมเนี่ย คำแนะนำนะคะ เรื่องความรักความสัมพันธ์ให้กับคนลัคนาราศีสิงห์ ในเดือนกรกฎาคมนี้ ไพ่บอกว่าไพ่ใบแรกเป็น retreat เป๊ะ retreat นะคะ it's time to disconnect from the world เห็นไหมเขาบอกว่าหาเวลามาใช้เวลาส่วนตัวกับตัวเองบ้างสำหรับคนโสด นะคะสำหรับคนมีคู่เนี่ย คุณควรจะแบ่งเวลาแล้วก็ใช้เวลาอยู่ร่วมกันบ้าง อย่าอยู่ใน privacy zone อย่างเดียวนะคะ คุณควรจะแบบ ไปคุยกันกระหนุงกระหนิงกันสองคนน่ะ ไปปรับความเข้าใจกันไประลึกความหลัง ริมน้ำก็ได้นะ ทานข้าว ริมน้ำมีการพูดคุยกันบ้างนะคะ ก็จะดีเนาะ จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย มันมีความสุขมากขึ้น ไพ่ใบที่สองบอกว่า release your ex นะคะ โอ้ อันนี้สำหรับคนที่มีปัญหาเนาะ ในความรักคุณอาจจะเลิกลากับแฟนเก่า หรือว่าไม่คุยกันแล้ว แบบไม่คุยกันมานานแล้วเนี่ย แต่เขายังคงติดอยู่ในใจของคุณเสมอมานะคะ เขาบอกว่า the time has come to clear your energy นะคะ มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะเคลียร์พลังงานตกค้างที่อยู่ในตัวของคุณนะ ถ้าเกิดว่าการเก็บเขาไว้ในใจของคุณมันทำให้คุณเดินหน้าไปไม่ได้ มันทำให้คุณเดินหน้าไปไม่ได้นะ เนี่ย คุณก็ปล่อยเขาไปเถอะ คือพูดง่ายๆว่าเลิกคิดถึงเขาได้แล้วนะคะ let it be อะไรจะเกิดก็ปล่อยให้มันเกิดนะ ใบสุดท้ายนะคะ เขาบอกว่าเป็น chemistry there's a strong magnetic attraction here ก็มันเป็น chemistry นะ อันนี้จะบ่งบอกถึงสำหรับคนโสดและก็คนมีคู่นะคะ อะไรก็ตามที่เข้ามาเนี่ย พวกคุณสองคนรักกันจริงๆ มันมีแรงดึงดูดระหว่างพวกคุณสองคนจริงๆ นั่นแหละนะคะ มันก็เป็นความรักความรู้สึกดีจริงๆ แต่ว่าหากเขาคนนั้นเนี่ยไม่ได้อยู่กับคุณนะตรงนี้ ด้วยเงื่อนไขอะไรก็ตามแต่เขาอาจจะไม่สามารถที่จะ เอ่อ เขาเรียกว่าสานสัมพันธ์ต่อกับเราไปได้เนี่ย เขาก็บอกว่าปล่อยเขาไปเถอะนะ แต่เขาก็มีอยู่จริงๆ ให้คุณเก็บเป็น memory ไว้นะคะ มาดูไพ่อีกสำรับหนึ่งนะ ขอคำแนะนำให้กับชาวลัคนาราศี ราศีกันใช่ไหม ขอโทษนะ เมื่อกี้อาจจะพูดผิดขอโทษนะ อ่า learning นะคะ เขาบอกว่า learning นะคะ หากคุณไม่เข้าใจอะไรนะคะ แปลว่ามันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องเรียนรู้ หาคำตอบเพิ่มเติมนะคะ หากคุณคิดเองแล้วยังหาคำตอบไม่ได้ คุณยังมองไม่เห็นหนทาง ที่จะแก้ปัญหาได้เนี่ย ให้คุณ learning ให้คุณเรียนรู้เพิ่มเติม เรียนรู้จังหวะชีวิตนี้ให้ดีว่าคุณขาดอะไร เรียนรู้เริ่มจากไหนดีล่ะ เริ่มจากอะไรที่คุณไม่รู้ค่ะ สิ่งที่คุณไม่รู้ คุณเริ่มเรียนรู้จากสิ่งที่ก็คุณยังไม่รู้ไง คุณก็เริ่มจากสิ่งนั้นแหละ เนาะ ถ้าคุณยกตัวอย่างง่ายๆนะ ถ้าคุณคิดว่าคุณยังไม่รู้จักความรักดี ก็ให้คุณเรียนรู้เรื่องนี้ซะ อะไรแบบนี้นะ อ่า ใบที่สอง ใบที่สองเขาบอกว่าเป็นไพ่ believe in dreams นะคะ จงเชื่อในความฝัน จงเชื่อว่าฝันนั้นเป็นจริงได้นะ จงเชื่อว่าฝันนั้นมันเป็นของคุณได้นะคะ แล้วมันจะขับเคลื่อนทำให้คุณต้องลงมือทำ ถ้าคุณเชื่อมากพอมันจะเกิดการลงมือทำนะ หากคุณเชื่อไม่มากพอมันก็จะไม่เกิดการลงมือทำ แล้วมันก็ยิ่งไม่มีวันที่ฝันจะเป็นจริงนะคะ มาดูใบสุดท้าย เขาบอกว่า transformation จงเชื่อให้มากพอนะ แล้วจงเปลี่ยนความคิดนั้นน่ะ ให้มันเป็นการกระทำ แล้วมันจะทำให้ฝันนั้นเป็นจริง แล้วมันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้นะคะ คุณเชื่อไหม เอาละทั้งนี้ทั้งนั้นนะ คุณจะ transformation เนี่ย คุณจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้เนี่ยนะคะ คุณจะต้องเริ่มจากการเรียนรู้นะ แต่ก่อนที่จะไปเรียนรู้นะ คุณจะต้อง release your ex นะ release your ex มันหมายถึง จงปล่อยวางอดีตที่มัน toxic กับชีวิตคุณที่มันไม่เป็นประโยชน์กับชีวิตคุณเลย คือคุณเก็บไว้มันก็เหนี่ยวรั้ง ให้คุณอ่ะไม่สามารถไปข้างหน้าได้นะคะ คุณลองวางดูสิ แล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนนะ เอาล่ะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ Littlezohoro ก็ขอจบคำพยากรณ์ไว้เพียงโอ้ขอโทษนะคะ ชาวลัคนาราศีกันย์นะ Littlezohoro ก็ขอจบคำพยากรณ์ในคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ